ครับผมก็ทดสอบ บินตัวเปล่าครับก่อนลงสเกล กับ helicopter Airwolf 4 blade นะครับผม นะครับผม ทดสอบบินกันนะครับ มา ทางนี้ลูก จับไว้ GPS เหมือนเดิมนะครับไอฟังก์ชันตรงนี้ เดี๋ยวจะเอาตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ อันนี้คือเป็นฟังก์ชันของตัวผมเองนะที่ใช้ประจำ ก็คือผมจะเซตใน ความถนัดของตัวช่างนะฮะถ้าคอปเตอร์บินได้สมบูรณ์แบบแล้วจะเลือกสวิตช์ตรงไหนก็เดี๋ยวจะย้ายให้นะครับ ก็คือบอกมาแล้วแหละ เดี๋ยวผมทำการย้ายให้นะ อันนี้ทดสอบให้ดูก่อน นะก่อนลงสเกลนะครับผม จะดูลำนะฮะ สักครู่ครับ เดี๋ยวจะเริ่มหมุน ช้าหน่อย สุดเสียงแล้วนะครับ สุดเสียงก็เร่งไปขีดหนึ่งขีดเดียวพอนะครับ เห็นไหมครับ พอจะค่อยๆยกนะฮะ จะไม่ยกแรง4 blade นะครับผม4 blade หยุดลูกหยุดหยุดหยุดรอแป๊บนึงนะฮะ จับ GPS อยู่นะครับ จับแล้วครับ4 blade นะครับผม Blade balance ให้นะครับ ไม่มีสั่นเลยนะครับ นิ่งมากนะครับ ลงก็ขีดประมาณเกือบขีดนะครับ เห็นไหมครับ เกือบถึงขีดหนึ่งอ่ะมันจะค่อยๆลงอย่างเงี้ย มือซ้ายแล้วก็แต่งเลี้ยงในตำแหน่งที่ เราต้องการลงจอดนะครับ พอถึงพื้นแล้วก็ดับเครื่องตัวดับเครื่องเดี๋ยวสวิตช์ฟังก์ชันเนี่ยเดี๋ยวจะสลับให้นะครับ อันนี้คือมันเป็นฟังก์ชันที่ผมถนัดแค่นั้นเอง ของพี่ลูกค้าก็จะเป็น GPS อยู่แถวๆนี้อะไรเงี้ย สตาร์ทมอเตอร์ บิน auto อะไรเงี้ยจะอยู่ประมาณนี้จะสลับกับของผม เดี๋ยวผมจะ ย้ายให้นะ เดี๋ยวทำการลงสเกลแล้วก็ทดสอบบิน มาตรฐานปกติ แล้วก็จะย้ายสวิตช์ในตำแหน่งที่ลูกค้าถนัด โอเคนะครับ กดเลยลูก